สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องซื้อขาย เหรียญกษาปณ์ฮะ หลักๆก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่เราพบเจอง่ายในชีวิตประจำวันที่เราใช้จ่ายกันอยู่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยและหายากตามลำดับนะฮะที่วงการนักสะสม ให้ความยอมรับให้การยอมรับว่าเป็นเหรียญที่มีอนาคต เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญถึงแม้ว่าจะเป็นราคาที่ยังไม่สูงไม่แรงสักเท่าไหร่ฮะเพราะว่ายังเป็นเหรียญที่หาพบเจอกันได้ง่ายนะฮะ อย่างเช่นคลิปนี้ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ สิบ บาทฮะซึ่งเป็นเหรียญสิบ บาทที่ ป.ปลานั้นไม่พอแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะเราจะเลือกเป็นปีพศไปก่อนนะฮะ สำหรับใครที่มีปีพศที่ป.ปลานำเสนอรับซื้อวันนี้ก็ลองลองดูนะส่งรูปเข้ามาทางไลน์ฮะ พิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 ส่งรูปเข้ามาประเมินราคามาตรวจสอบ กันได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มปีพศแรกที่ป.ปลานั้นยังคงติดค้าที่ลูกค้าสั่งจองเราก็เลยมาทำคลิปกันวันนี้นะฮะ เราเริ่มอันดับแรกเลยสำหรับเหรียญสิบบาทฮะ ที่ป.ปลาอยากได้เข้ามาก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดฮะ เป็น ปีที่หายากเป็นอันดับพศที่หายากติดอันดับที่หนึ่งของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะฮะ ของเหรียญสิบบาทหมุนเวียน เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมผลิตออกมาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองร้อย เหรียญ เท่านั้นเองฮะเมื่อผลิตน้อยกว่าปีพศอื่นเนี่ยก็เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่หนึ่งใครมีนะฮะป.ปลา ยินดีจะขอแบ่งปันนะฮะ ในราคาเริ่มต้นที่เหรียญละ หกร้อยไอ้โทษทีท่านผู้ชมแปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ แต่เหรียญ หนึ่งพัน บาทนั้นก็คงจะเป็นเหรียญสภาพที่ <coughs> สภาพผิวระดับนี้ท่านผู้ชมคือ สภาพผิวดูดีหน่อยนะฮะเป็นสภาพผิวที่ไม่ผ่านใช้ใครมีนะฮะก็ติดต่อมานะฮะ ใครมีแล้วคิดจะแบ่งปันให้กับป.ปลาสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็ พอดี เป็นปีที่ป.ปลานั้นจำหน่ายขายหมดไปแล้วฮะก็คือเป็นหายากติดอันดับที่สองนะฮะป.ปลาจะ นำภาพเป็นภาพวิดีโอกลับมาก่อนนะฮะเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สองก็คือ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะใครที่มีนะฮะ เร่งด่วนเลยนะใครที่มีเก็บไว้เยอะๆและอยากจะแบ่งปันให้กับป.ปลาตอนนี้ป.ปลาขาดนะฮะป.ปลาขาดทางช่องของป.ปลานั้น ไม่มีจะ เพียงพอต่อนักสะสมนะฮะ ฉะนั้นใครมีฮะ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่สองฮะ การผลิตก็ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญปอปารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละแปดสิบบาทนะฮะ ใครที่มีนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะพิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสาม ต่อมาฮะเหรียญที่ปอปาต้องการเป็นอย่างมากอีกเช่นเดียวกันก็คือ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองฮะ หายากติดอันดับที่สามฮะ ผลิตออกมาก็ประมาณหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญฮะ หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ เรารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะฮะยี่สิบห้าบาท ใครที่มีนะฮะ ใครที่มีก็ติดต่อช่องของปอปานะฮะเราต้องการเป็นอย่างมากสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดฮะ เราจะเลือกปีพศที่ทางช่องของปอปานั้น หมดไปแล้วก็มีลูกค้าสั่งจองมาใครมีนะก็ส่งส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้นะฮะต่อมาฮะต่อมา เป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ฮะ สามสิบสี่นั้นหายากติดอันดับที่สี่ ผลิตออกมาก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนกว่านะฮะ เรารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ ยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบบาทใครที่มีก็สามารถส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาเข้ามาตกลงราคากันมาพูดคุยกันนะฮะ แล้วก็ยังอีกปีพศนึงฮะที่ปปาต้องการเป็นอย่างมากวันนี้เรานำมาเสนอรับซื้อกันถึงสี่ปีพศสำหรับคลิปล่าสุดนะฮะเราเลือกปีพศที่หมดไปจริงๆแล้วท่านผู้ชมที่มีลูกค้าโทรสั่งจองเข้ามาก็เป็น ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่หกฮะ ผลิตออกมาก็ เกือบสองล้านเหรียญนะท่านผู้ชมเก้า อา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญ เรายินดีจะรับซื้อเหรียญของท่านในราคาเหรียญละยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะฮะใครมีนะฮะใครมี เหรียญสิบบาทที่ปปาประกาศรับซื้อไป ข้างต้นนี้ก็สามารถติดต่อช่องของปปาได้นะฮะ ใครที่มีเหรียญสิบบาทฮะก็สามารถติดต่อช่องของปปาฮะพิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสาม ช่องของปปานั้นเป็นช่องนำเสนอเกี่ยวกับเหรียญกระสาบแล้วก็เป็นช่อง ซื้อขายเหรียญกระสาบฮะซื้อเข้าขายออกซื้อมาขายไปนะฮะฉะนั้นใครที่ติดตามช่องของปปาอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูก ผู้ติดตามเดิมๆหรือว่าเป็นลูกค้าใหม่ๆเนี่ยก็สามารถติดตามดูช่อง YouTube ของปปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณได้นะฮะจะได้รู้ว่าปปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรชนิดราคาอะไรนะฮะ ใครนะใครที่มีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปอปารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีอีกปีหนึ่งก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ปอปาก็รับซื้อเข้าเหรียญละแปดสิบบาท ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับท่านผู้ชมปอปารับซื้อเข้า ในราคาเหรียญละ ยี่สิบห้าบาทนะฮะยี่สิบห้าบาท ต้องการเป็นอย่างมากนะฮะใครมีก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้ฮะแล้วก็มี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ใครมีนะฮะใครมีปอปารับซื้อข้าวเหรียญละยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบบาท แล้วต่อมาอีกปีหนึ่งก็คือเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปอปาก็ประกาศรับซื้อเข้าในวันนี้คลิปนี้ เป็นคลิปล่าสุด ในราคาซื้อเข้านะราคายี่สิบบาทเช่นเดียวกันใครมีก็ ลองดูนะลองนะติดต่อเข้ามาฮะพิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสาม เรามีน้องแอดมินคอยอ่า คอยพูดคุยให้คำปรึกษากับแฟนรายการท่านผู้ชมครับเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้ฮะเพราะปอปานั้นก็รับสุนัขจรจัดเข้ามาเลี้ยงเพื่อ อ่าดูแลเขานะฮะก็มีอยู่ประมาณ สองสาม ตัว โอเคนะท่านผู้ชม จบแล้วนะสำหรับคลิปการประกาศรับซื้อ เหรียญสิบบาท สี่อันดับสี่ปีพศนะท่านผู้ชมนะใครมีก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะ เดี๋ยวเรามีเวลาเหลือนิดนึงนะฮะมีเวลานิดนึงเดี๋ยวปอปาจะขออ่า ขอประกาศรับซื้อเพิ่มนิดนึงนะท่านผู้ชม นี่คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยฮะ พอดีมีแฟนรายการนั้น ถามขอแบ่งปันฮะถามขอแบ่งปันแต่ปอปานั้นยังไม่มีเหรียญนี้เข้ามานะฮะฉะนั้นใครมีฮะเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยนะฮะ ใครมีปอปาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละห้าสิบบาทนะฮะ เรายังรับซื้อสภาพเดียวนะฮะใครที่มีเหรียญที่ผ่านใช้ก็สามารถติดต่อช่องของปอปานะฮะ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นปอปายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะปอปาขอประกาศรับซื้ออยู่ในสภาพประกาศผ่านใช้ก่อนนะท่านผู้ชมนะใครมีก็สามารถรวบรวมส่งมา กับเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไป เดี๋ยวปอปานั้นจะพยายาม มาประกาศรับซื้อเหรียญต่างๆต่อไปนะฮะ โอเคท่านผู้ชมจบแล้วนะสำหรับการประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาท คลิปนี้วันนี้ถึงสี่ปีพศนะฮะใครที่มีเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวปอปา ตั้งราคาใหม่ให้ให้ตั้งแต่แปดร้อยขึ้นไปเลยดีกว่านะฮะ เอาแปดร้อยเลยฮะถ้าปอปาจะประกาศลงราคาเมื่อไหร่ปอปาจะประกาศบอกนะฮะให้แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะเริ่มที่แปดร้อยนะแต่สภาพเหรียญก็ต้องดูดีนะท่านผู้ชม สภาพเหรียญก็ต้องดูดีนะฮะ เราก็เริ่มกันที่แปดร้อย แปดร้อยเนี่ยสภาพเหรียญไม่อ่าไม่บิ่นไม่หักไม่งอนะสภาพเหรียญยังยังเห็นรูปรูปลักษณ์ของรูปเหรียญได้นะฮะแต่ถ้าว่าสภาพเหรียญแย่ลงถึงขั้นแบบอ่าตัวหนังสือเจือจางลบจางไปรูปแบบของอ่าทุกอย่างเจือจางไปขาดหายไปเนี่ย มีรอยบิ่นรอยฟันในงอก็เป็นเรื่องธรรมดานะราคาก็ขอจะลงไปมากเลยทีเดียวเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมเนาะแต่สภาพที่ผ่านใช้ธรรมดาฮะผ่านใช้ ปอป่าก็ให้เหรียญละแปดร้อย ถ้าสภาพอย่างนี้ปอป่าก็ให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ปอป่าขอซื้อตามสภาพเหรียญนะท่านผู้ชมนะขอซื้อตามสภาพเหรียญสำหรับเหรียญที่มีราคา ตั้งแต่ สี่ห้าร้อย สามร้อย ขึ้นไป สี่ห้าร้อย ขึ้นไปปอป่าก็จะดูตามสภาพผิวของเหรียญท่านผู้ชมว่าใครมีก็สามารถติดต่อช่องของปอป่าได้นะฮะรวมถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบสาม คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญคงจะ ลาแฟนๆรายการท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ฝากขอบคุณสำหรับผู้ติดตามช่องของปอปา สวัสดีครับ